Come on baby กดอะไรขึ้นนะ E ป่ะวะ กูชอบไปกด F ไอสวนมันอยู่ตรงไหนวะ แชทสวนน่ะ ชื่อออลลี่ มันใครจำได้บ้างวะว่าสวนมันอยู่ตรงไหนอะ โทเมโต้อะ ระยามเป็ดละ ท่านหญิง
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ข้าอยากจะไปปลูกมะเขือเทศแต่ว่าข้าจำไม่ได้ว่ามันไร่มันอยู่ตรงไหนนะ
เออเปิดแผนที่ขึ้นมาเลยค่ะ
หลังจากนั้น
ขวามือค่ะ ที่จะเป็นรูปใบไม้เห็นหรือเปล่าคะ ที่มีน่องไก่นะคะ เห็นน่องกละห้องน่องไก่หรือเปล่า
ข้าเห็นน่องไก่แล้วแต่ว่าข้า
แล้วซ้ายมือน่องไก่จะมีดอกไม้ใบไม้นะคะที่เป็นสามแฉก
อ๋อ
ตรงนั้นเลยค่ะที่ปลูกมะเขือเทศ
ข้าเห็นแล้วแหละ ขอบคุณมากครับ
และความยินดีค่ะ
เฮ้ยหมาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมคนนั้นพกปืนได้วะทำไมเราพกปืนไม่ได้วะ แบบสะพายปืนอะ อ๋อนั่นตำรวจเหรออ๋อ เนี่ยกด V แล้วเนี่ย กด V มันเปลี่ยนมุมมองของผมอะ Z ไม่ใช่ อ๋อ จอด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  โอ้ย มันยิงกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ข้าคิดว่าเป็นโจรอ่ะ
เฮ้ย
ท่านยิงข้าทำไมน่ะ
นายที่ไปกับเจสซี่เมื่อวานใช่ไหมอ่ะ
ใช่ทำไมท่านถึงยิงข้าน่ะ
ฉันไม่ได้ยิงนะพวกเขาอะคนเถื่อน
เฮ้ย นี่เป็นเควินหรือเปล่า
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
ข้าชื่อดาเลนเจ้ายิงข้าทำไมอ่ะ
โอ้
ดาเลนตอนแรก
เขา
โวโวโว
ข้าคิดว่า
คิดว่าจะเป็นโจรอ่ะ
ดาเลนข้าต้องขอโทษด้วยนะนะ
ฉันเป็นคนห้ามเอง
ข้า
อ๋อ
พวกเรา
ขอโทษข้าก็คิด
ข้าขออภัย
เข้าใจกันผิด
ว่าเป็นโจรป่าน่ะเห็นมาลับๆล่อ
จริงๆนะ
เออ
ข้าจะมา
คน
ใช่
ปลูก
เดียวอ่ะเขาไม่กล้าหรอกนะ
เออฉันขอโทษจริง
แล้วนี่เจ้าเอาปืนกับธนูใส่ตรงม้าได้ยังว้าว
อุ๊ยเอ้า
ๆโว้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 
โอ้ข้าขอโทษแทนออลลี่ด้วยข้าขอโทษแทน
ระวังหน่อยสิ
ถ้ามันโกรธข้านะข้า
ๆเจ้าม้า
เดี๋ยว
เข้าใจแล้ว
น่าจะโกรธ
ข้าไปปล่อยมันก่อน
นี่ดาเลนดาเลน
ฮะ
ดาเลน
นายชื่ออะไร
นี่
โทษ
ว่าไง
นาย
ทีนะดาเลน
ว่าไงท่าน ไม่เป็นไร
นายเก็บของใส่
น่ะ
นายเก็บพวกปืนกับธนูใส่ตรงนั้นได้ยังไงนะข้ามีมันก็น่าจะเก็บไม่ได้นะ
เออข้าใช้มันอะนี่ไงข้าเอาออกแล้ว ท่านตกใจเพราะว่าข้าถือปืนใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงม้าของเจ้านะ
อ๋อไม่ข้าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันน่ะ
เจ้าไม่รู้อย่างนั้นเหรอว่ามันมีตรงม้าเจ้าได้ยังไงนะ
ใช่ ไม่รู้อ่ะ
โว้ว
มันขึ้นมาเองน่ะอยู่ดีก็
โอ้จริงๆข้าไม่เห็นกระเป๋าที่ใส่อาวุธด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
สงสัยมันน่าจะเป็นของแม่มดล่ะนะหลอกลวง
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้
ก็ว่าน่าใช่นะ
เออท่าน
ตอนแรกข้าคิดว่านายอะเป็นโจรป่าเห็น
ข้าเห็นยิงมาข้าก็เลยยิงสวนไปน่ะข้าขอโทษ
ลับๆล่อๆข้าก็ขอโทษเหมือนกัน
เจ้าอย่าคิดผิดนะพวกเราไม่ใช่พวกที่แบบว่าเหยียดผิวหรืออะไรนะพวกเราแค่ ป้องกันตัวไว้ก่อนนะแต่ขออภัยจริงๆนะ
อ๋อข้าพอเข้าใจอยู่ เมื่อวานข้าลงรถไฟมาข้ามาที่นี่ข้าก็โดนปล้นไปเหมือนกันน่ะ
โว้ว เสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะท่าน
ยังไงก็ขอโทษละกันก็ได้
ไม่เป็นไร
ข้าขอโทษนะ
แต่อีกทีหนึ่งกูสวน
ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่เป็นไรท่าน เอาละทีเนี้ยปลูกยังไงในเฮีย
โทษที
แล้วกูซอยเลยไม่กูซอยจัดเลยอะกูยิงบนม้าเลยอะ
ฉันนี่แหละที่จะต่อยถ้ามาใกล้กันเกินนะ
เออ เธอน่าจะหมัดหนักน่าดู
อืม ไม่เห็นจะมีใครกลัวฉันเลย
เออฉันนี่ไงกลัว
กลัวด้วยเหรอมาทั้งขออาหารทั้งขอเงินฉันตลอดเนี่ยกลัวฉันเหรอฮะ
เออกลัวกลัวจริงๆนี่แบบว่าเขาเรียกว่าเกรงขามเลย
โอ้ ตัวใหญ่ใจประติ๋วอะ
ตัวเล็กพริกขี้หนู
โอ้
สวัสด
ฉันชีอบชื่อนั้น
สวัสดีท่าน
ฉันขอโทษด้วยเรื่องเมื่อตะกี้นะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเล็กน้อยท่าน
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดนะ
มันกระสุนมันแค่ตะขากไปน่ะ
เออว่าแต่นายชื่ออะไร
ข้าชื่อดาเลน
อาเลนเหรอ
ดาเลน
โทษทีอะ
ดาเลน
ใช่
เชอริฟมีเรื่องเข้าใจผิด
อ๋อ
แล้ว
กันนิดหน่อย
ท่านชื่ออะไรล่ะ
เป็นอะไรกัน
เออฉันโดมินิก
ไอ้กลุ่มสองคนนั่นน่ะเขาคิดว่า
โจมินิก
ใช่
คนข้างหลังฉันเขาเป็นโจรนะเขาก็เลยยิงไล่
ยินดีที่รู้จักนะ
เออเช่นกัน เออเราเจอกันไม่สวยเลยนะครั้งแรกเนี่ย
เราคุยกันได้ยัง
ลองไปถามเขาดูอะ
ไม่เป็นไรหรอกเล็กน้อย
แต่ก็น่าจดจำใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้น
เออ
ครับครับท่าน
เมื่อกี้มีชาวบ้านแถวนี้แจ้งเหตุมา
สวัสดี
อ๋อเกิดการเข้าใจผิดขึ้นเล็กน้อยครับ
สวัสดีดอง
เออ
เขาคิดว่าผมเป็นพวกคนป่าคนเถื่อนนะครับ
เข้าใจกันผิดนะ
กระสุนก็เลยลั่นมาเล็กน้อยครับท่านไม่มีอะไร
เธอ
สวัสดีท่าน
จะคุยกันแล้วใช่ไหมฮะ
พูดคนเดียวนี่แหละ
ใช่ครับคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ว่ายังไง
ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะมันเป็นการเข้าใจผิดกันเฉยๆ
อืม
ไม่มีอะไรนะท่าน
ไปไหน
ท่านอยากบนใจไปเลย ใช่ไหมสหาย
ใช่
เดี๋ยวฉันเอาให้ขาดกี่อัน
ข้าต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านเข้าใจผิดนะ
เล็กน้อยท่าน
ขอโทษเขาดีกว่าไม่ต้องขอโทษฉัน
ขาดเท่าไหร่
ข้าขอโทษขออะไรไปหมดแล้วน่ะ
ใช่ข้า happy แล้วข้าปลูกต้นไม้แล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
ได้ข่าวว่ามีคนยิงกันดำนี้
แกนี่เป็นคนยังไงวะ โดนยิงแต่ก็ happy
มันจริงหรือไม่
เออจริงจริงครับท่าน
เคลียร์ไปแล้ว
จริงกระนั้นหรือ
พวกเขาได้มันจะไม่ติดใจกัน
เขาเขาตกใจที่ข้า วิ่งมา ขี่ม้ามาคนเดียวน่ะคิดว่าข้าเป็นพวกโจรป่าโจรเถื่อน
โอเค จบแล้ว ไปเคลียร์คดี
จบ
มีอะไรน่ะ
กลับ
ใช้ในการก่อสร้าง
เสียเวลาไหมเนี่ยท่าน
มีอะไรเกิดขึ้น
ไปไหม
sheriff
เราก็นึกว่ามีเหตุอันใด ไป
กว่าจะขี่ม้า
กูใส่หมดแม็กอะเมื่อกี้อะ
นมกระเพื่อมเลยนะ
ไข่ เขาเรียกว่าสมบูรณ์ ไป ไปกันเถอะ ไม่มีเหตุอะไรละ ไม่มีใครกล้ามาทะลึ่งในบ้านเมืองของเราหรอก ไป
ก็ได้ประจำที่ไหนอยู่วาเลนไทน์หรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อ โอเคเรากลับกันดีกว่า
ไม่อยากเป็นเชอริฟอยากเป็นตำ
ปลูกได้อีกเหรอ ท่าน
เป็นไงบ้าง
ท่านเฮเลนเราสามารถปลูกได้กี่แถวเหรอ
อ้อแล้วแต่นายจะต้องการเลยอ่ะ
อ๋อ
ฉันแนะนำว่าปลูกใกล้ๆกันไปเลยนะ
แล้วมันจะไม่งงเหรอว่าเป็นของใครบ้าง
เออ
ไม่ตัวไหนได้รับน้ำนะมันจะไม่เอามันจะไม่รับน้ำซ้ำอ่ะ ต้นไหนต้นไหน
แล้ว แล้วข้าแอบไปเก็บของท่านได้หรือเปล่า
อ้อไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
มันจำกลิ่นมือคนปลูกได้นะพวกต้นไม้พวกเนี้ย
โอ้โห
อ๋อโอเค
มันเก่งมากเลยนะเออเอเลซ่าเออ
เดี๋ยวฉันหยิบบัวรดน้ำให้
อ๋อ
กี่นะ เก้าเหรอ
เออ ใช่ ความจำดีนี่
นายขอฉันทุกอย่างเลยอะถ้าได้ดีแล้วอย่าลืมกันแล้วกันนะ
น่าจะยาก น่าจะได้ดียากอะนะ
โอ้
ใช่
ฟังดูน่าเศร้าเป็นบ้า
ใช่มันน่าเศร้า
ฉันเศร้าอะที่
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอะ
ฉัน
เอาหมายถึงเธอเศร้าใช่ไหม
ถูก ใช่อะ
อ๋อถูกเอ้ย
นายขอความช่วยเหลือฉันจนฉันรู้สึกเหมือนโดนปล้นเลยอะ
เอ้ยไม่ใช่แค่เธอฉันขอทุกคนเลยอะ แล้วแต่จะกรุณา
ดีที่นายมีชีวิตอยู่นะดีที่ยังไม่โดนยิง
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แห่งนี้อาจจะมีโจรออกมาระวังตัวด้วย ดาเรนอาจจะมีโจรออกมาช่วยถือปืนคุ้มกันฉันหน่อยนะ
ได้ท่านเฮเลนา เรา น้ำหนึ่งขวดมันใช้กี่ผลเหรอ
เออ2 ต่อ 1
โอเค
สองผล เฮ้มาแล้ว
ไหนอะ คนไหนคือโจรนะ คนไหนกูยิงไม่ถูกอ๋อ เฮีย
ไอ้สัตว์
หืมไอสัตว์
ผู้ห่วย
ฮะ เฮ้ยเขาด่ากูคุย
เป็นไงบ้างอะบาดเจ็บไหม
เออเล็กน้อยอะท่าน
โอ
แล้ว
้
เราทำไงกับโจรได้บ้างล่ะ
อ๋อต้องจัดการมันอ่ะถ้านายวิ่งหนีมันคนอื่นที่ผ่านมาทีหลังก็อาจจะโดนมาจัดการอะนะ
เออแล้วข้าจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นโจรอ่ะ
<laughs>
คนที่ข้ายิงสลบนี่ใช่โจรหรือเปล่าท่านให้มาดูที
อ่าได้ได้ พวกโจรถ้ามันยิงโดนสลบแล้วมันจะคลานหนีไปเลยอะ นายจะไม่เห็นร่องรอยของมันเลยอะ
เนี่ย
แต่ถ้าเห็น เอ่อ สักครู่นะ เออ ฮึบ <clears throat> ฉันลองเขย่าตัวเขาแป๊บ เฮ้ย โอ้โห
ไม่ไหวแล้วล่ะ ข้าโดนพวกเดียวกันยิงนะข้า
เออ
ข้าขอโทษ
เห็นกับตา
ข้าไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
เอ้ย
ข้าอุตส่าห์วิ่งแล้วบอกว่าอย่ายิงแต่จางเต็มตัวฉันเลยล่ะ
ดวงซวยชะมัดเลย ฉันขอโทษแทนเขาด้วย
ข้าขอโทษ
โอ้โห
ข้าไม่รู้จริงๆข้าแยกไม่ออกอ่ะ
อืม
ให้ข้าไปพาไปส่งที่โรงพยาบาลไหม
โรงหมอ
โรงหมอ
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวข้าพาไปส่ง
เออที่จริงไม่ต้องก็ได้นะแต่ว่า ให้เงินเขาไปแทนน่ะ
แล้วก็ อ๋อได้ ข้าให้ต้องให้กี่เหรียญเนาะ
ค่ารักษาถ้าฉันจำไม่ผิด300 เหรียญ นั่นไง sheriff มา
ให้
ให้ผ่าน sheriff ไปก็ได้นะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันมีโจรมานะท่าน
อืม
อีกแล้วเหรอ
พวกเราจัดการโจรป่าแต่ว่าเขาโดนลูกหลง
ใช่ แล้วก็ โดนลูกหลง
โอ้
ข้าอยากจะช่วยเขาข้าต้องทำยังไงนะ
ตอนนี้หลังม้าฉันก็
โอ้
มีคนเจ็บเหมือนกัน
เจ๊นี่มันโง่จริงๆนะ
โอ้
sheriff อีกท่านน่ะเขา
ก็อย่ามาว่าให้กันตรงนี้สิเพื่อน
สะดุดลง เหวไปนะ
อ๋อ
เอ๊ะแล้วตรงนู้นล่ะ
เป็นไงบ้างเนี่ยไม่เจอกันแป๊บเดียว
ไอ้เหี้ยแล้วใครเป็นโจรอ่ะไอ้สัตว์
โอ้ คุณแครกเกอร์หรือเปล่า
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นโจรจริงผมก็ใส่หมดอ่ะ
ใช่สวัสดีท่าน
มันวิ่งอ่ะ
สวัสดี
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกไม่ต้องกังวล
อ๋อตรงนั้นคือฟิลิปอะ
โอเค
ใจไปนะ
ท่านดูแลเพื่อนของท่านไปนะ
เออ
ได้เดี๋ยวข้าดูแลเพื่อนของข้าเอง
เฮเลน่าข้าจะให้ค่ารักษาเขายังไงดีอ่ะ
อืม300 เหรียญไม่เกินนั้น
ให้ยังไงดีประเด็นอ่ะ เออ ข้าให้ได้แต่ว่า
อ่ะ ยื่นของเป็นหรือเปล่า
ข้ายื่นไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวฉันบอกมานี่ มองมาที่ฉันแล้วนายรู้หรือเปล่าว่านายมองฉันอยู่
รู้
แล้วก็นาย อืมฉัน นึกแป๊บนึงอะ อ้อ นายรู้ไหมว่าคำว่า grab คือแปลว่าอะไรเก็บหรือเปล่านะมันใช่มันมาจากตัว
จับ
G อ่ะ มันเริ่มต้นที่ตัว G อะนายต้องลองดู
อ๋อ
ใช่นั่นแหละแล้วก็ ที่ ถ้านายเปิดกระเป๋านายขึ้นมาก็จะมี ตรงซ้ายล่างของกระเป๋านายนะ
นี่ไง
โอ้ใช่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 
ข้าฝากให้เขาทีได้ไหม
อ่าได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันจะยื่นเงินให้นายเป็นค่ารักษาที่เขาฝากมานะ
ข้าฝากไปเองข้าขอโทษ ธนูยังติดอยู่ที่อกท่านอยู่เลยน่ะ
โทษเพื่อนข้าเลยนะ
ข้าขอโทษ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆก่อนฉันเอาให้นาย อืม
เออ
ใจท่านมากนะ
ข้าฝากท่าน
ข้ารู้ว่าท่านอยากคุยกับข้าแต่ท่านไม่กล้าใช่เป็นล่ะ
เฮ้ย เขาเป็นอะไรน่ะ
ข้าฝากซื้อกระสุนได้ไหมกระสุนข้าหมด
วิโต้นายโดนยิงเหรอ
อืมได้
นายยังพอมีสติหรือเปล่า
ไม่ต้องซื้อฉันมีอยู่เอ้ยกระสุน
อ๋อ
เฮ้ยเขาไม่คุยกับ
อะไรอะปืนยาวปืนสั้น
กระสุนปืนสั้น
ฉันน่ะ
น่าจะไม่มีสติแล้วนะน่าจะสลบไปนะ
โอ้ ย เวนเอ้ย
ขอบคุณท่านมาก
น่าจะสลบไปนะ
เออ เออเออเทวดาตัวน้อยของฉัน
ว่าไง
ฉันมีอีกเรื่องแล้วล่ะ
ว่าไง
ฉันปลูก ไม่
ท่านเฮเลนา
สกปรกชะมัดว่าไง
ข้าไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่มัน เหมือนกับ
อ๋อ
สุขภาพข้าไม่ค่อยดีอ่ะมัน
อืม ได้แป๊บนึงนะ
เออแต่นายก็ยังดีกว่าฉัน
เหรอทำไมอ่ะ
เออฉันแย่แล้วเนี่ยแต่ฉันต้องฝืนทำอะ
อ๋อ
เฮเลนาเธอดุฉันแล้วฉันไปทำงาน
อ๋อนายก็ทำงานสิ
นี่ไงกำลังจะไปละ เออ เออแล้วฉัน อ๋อเราต้องรอไปด้วยกันใช่ไหม
อืม
เออ ดูเขาเป็นคนดีอ่ะ เออ
ฉันก็ไม่รู้หรอกเขาแค่เพิ่งเริ่มต้นนะ
ดี ดีกว่าเขา ก็คงไม่ใช่
เขาเพิ่งเริ่มต้น
คนที่ไหนไกล ถือว่าเป็นใคร
เออมดแถวนี้ละมั้ง
เหมือนเธอจะรู้คำตอบแต่เธอพยายามเลี่ยง
ฉันไม่รู้ฉันนอนดีกว่าอืม
เอ
<laughs>
อ ช่างมันเถอะ ว่าแต่ระหว่างที่รอต้นไม้มันโต นายมาจากไหน
ข้าเหรอ
พอที่จะเล่าประวัติได้ไหมอันไหนที่พอที่จะให้ฉันรับฟังได้ก็แค่นั้นก็พอไม่ต้องเยอะมากก็ได้
อืม
เออเธอหลับไปแล้ว
ข้ามาจากไหนข้าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
เอออย่างนั้นเหรอ
ข้าจำแต่สี ที่ข้า เคยเห็นนะสีเหลืองข้ามาจากสีเหลืองเหลือง
อ๋อสีเหลืองเหรอ สีเหลืองนี่ yellow เหรอนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ สีเหลืองเหลืองเหรอมันที่ไหนกันน่ะเธอรู้ไหมเฮเลนา
เออ อืมอะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้อะที่เหลืองเหลืองอ่ะ
อ้อพูดถึงที่มาเหรอ ฉันไม่รู้อ่ะ แต่ว่าฉันมาจากเมืองที่ นักปืนแข็งแกร่งที่สุดในโลกอะนะ
หึ
ฮะที่ไหนอะ
แล้วเขาค่อนข้างจะใจร้อนด้วยที่เมืองนั้นน่ะ ฉันมาจากวาโลแลนด์น่ะ
ปืน อ๋อ ข้าคุ้นๆชื่อ
ใช่
ที่แห่งนั้นอยู่
มันเป็นเมืองที่โด่งดังนะ
ไม่รู้จัก
อืมพูด
ฉันรู้จักแต่พวก มิชิแกน แล้วก็
อ๋อ
นิวยอร์ก เคนตักกี้
โอ้นายคงไม่รู้จักสินะโอ้ซื่อบื้อชะมัดอะ
ไม่รู้จักฉันก็
ข้ามาจาก
อืม
ผิด
เมืองเมืองเล็กๆน่ะ
อ๋อ
ที่มีชื่อว่า
ที่ชื่อ วอซิตี้
เออ
อืม
อ๋อ ฉันไม่รู้จักนะเออ
ชื่อคุ้นๆน่ะนะ
เออแต่ก็คนอยู่
ใช
เออ่มันน่าจะเป็นเมืองที่ใหญ่โตน่าดู
อืมสำหรับ
เขาเพิ่งบอกอยู่ว่าเมืองเล็ก
อ้าวเหรอโถเอ้ย
ใช่ข้าวมันเล็กๆน่ะ
เธอเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะเออฉันชื่นชม
ๆแล้วตกลงเมืองเล็กๆหรือว่าเมืองใหญ่
ข้าว่ามันเล็กนะ
ที่ได้ยินมาที่เขาคุยกันนะมันใหญ่นะ
ข้าว่าที่นี่ใหญ่กว่าเป็น10 เท่า เดินเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ๆเออ ใช่เพราะว่าเขาน่าจะยังไม่คุ้นชินนะแต่ที่นู่นเขาน่าจะคุ้นเคยแล้วอ่ะ
เออ
อืม
เออ นายมาคนเดียวไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
ใช่ข้ามาคนเดียวน่ะไม่มีใครมาด้วย
โอ้ โอ้ ไม่เป็นไรนะก็สามารถมีเพื่อนได้อีกเยอะ ที่นี่อะ
แล้ว ดอมนายมาคนเดียวเหมือนกันเหรอ
ฉันมาคนเดียว
อืม
ใช่ เดินทางมาไกล ที่นิวยอร์กนะ
ว้าว
ใช่ นายรู้จักใช่ไหม
ข้าเคยได้ยินอยู่นะ
ใช่เออพลเมืองที่ดี ที่ประเทศนี้ ต้องรู้จักอยู่แล้วนิวยอร์ก นิวยอร์กซิตี้ ฉันก็เดินทางมาทางรถไฟ จากนิวยอร์กก็มาที่นี่อะ
อืม
แล้วก็มาประจบ เออค่าตั๋วฉันหมดอะตั๋วรถไฟฉันมาลงได้แค่วาเลนไทน์นะ
เหมือนข้าเลย
ใช่ไหมเอเลน่า
ใช่อะ
แสดงว่าเธอตั้งใจฟังฉันอยู่
ฉันตั้งใจฟังอยู่
แน่นอนเธอเก็บรายละเอียดดี
ข้าเสร็จแล้วแหละ
เยี่ยมเลย
และที่เหลือของใครอะ
ของ
ที่เหลือ ตรงนู้นเหรอ
น่าจะ
อืม
ของไอคนที่ดาเลนยิงล้มมาสิ
อ๋อ ข้าไม่ตั้งใจนะ
<laughs>
อ๋ออ๋อ
เขาคงจะท้อแล้วล่ะไม่กล้ามานะ
เออ
โอเคไปกันเถอะ
ไป
ม้าสวยดี
จะเข้าวาเลนไทน์อ่ะฮึบอืม ไม่ต้องลีลา
ท่านดอมไม่ ดอมเจ้าไม่มีม้าเหรอ
ไม่มีฉันมีแต่ลอก นายรู้จักลอกไหม
อ๋อ รู้ ล่อหรือเปล่า
เออล่อใช่ใช่
นั่นแหละข้ามีอยู่
น่าจะออกเสียงผิดอะ
เจสซี่ให้ข้ามาน่ะ
ล่อ
ใช่